อันเนี้ยมันคือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลยของการดูแลตัวเอง เพราะว่าอันเนี้ยไปอ่านมาไม่ได้ถามหนิงด้วยนะ เพราะตอนนั้นจำได้ว่ารับมาเฉยๆ
อ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า หรอวะ แล้วพอมาดูสารสกัดข้างใน เออ มันเยอะ มันเยอะจริง
มันเยอะมาก
ปริมาณตัวสารสกัดที่ให้คลอโรฟิลก็เยอะ มีเปลือกมังคุดใส่ไปในปริมาณที่ดีมาก คือไอ้เปลือกมังคุดน่ะทุกคน พอไป search งานวิจัยอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการลดการอักเสบของร่างกายหมดเลย ร่างกายคนเราอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้อาหาร
อาหาร
ต่างๆ มันเกิดการอักเสบในร่างกายอยู่แล้ว
อ่ะอาหารเนี่ยนะแล้วคน
อย่างเช่นขนมกรุบกรอบ
ขนมกรุบกรอบ
กินอะไรที่มันโซเดียมสูง
โซเดียมสูงหรือเราจะเข้าร้านสะดวกซื้อกินอาหารเวฟที่เจอพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารกระป๋อง
ใช่ มันเลี่ยงไม่ได้
แอลกอฮอล์บุหรี่แม้กระทั่งน้ำประปาทุกวันเนี่ย
ใช่ ใช่เปลือกมังคุดน่ะเขามีสารสกัดชื่อว่าแซนโทน
ค่ะ แซนโทน
แซนโทนตัวนี้แหละ มันจะไปช่วยในการลดการอักเสบของ
ค่ะ
ผิวได้ของร่างกายได้